สลามอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สวัสดีนักเรียนห้องป.1/1 ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทย กับคุณครูเปิ้ลนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชั่วโมงภาษาไทยในชั่วโมงที่แล้ว เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องของบทที่ 3 กันไปแล้วใช่ไหมคะ สนุกหรือเปล่าเอ่ยนะคะ เราได้รู้ว่า ภูผาเป็นเพื่อนกับใบโบกใบบัว และยังมีเพื่อนที่เป็นใครอีกคะ ยังมีเพื่อนที่เป็นเด็กๆนะคะ แล้วก็ ลูกไก่ตัวเล็กนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ ชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนลูกๆนะคะ ฝึกอ่านเลขไทยกันนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะฝึกอ่านเลขไทย เลขอะไรเอ่ย เลข 6 ไทยนะคะ ถึง เลข 10 ไทยกันนะคะ ก่อนที่จะเริ่มนะคะ ฝึกอ่านเลขไทยนะคะ ให้ลูกๆเปิดหนังสือ ภาษาพาทีเล่มนี้เลยนะคะ และเปิดไปหน้า 26 นะคะ หน้านี้เลยนะคะ เปิดเจอกันหรือยังเอ่ยนะคะ เปิดเจอกันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกอ่านเลขไทยกันนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปอ่าน พร้อมกันเลยค่ะ อ่านเลขไทย ลูกๆคะ ตัวเลขคือสัญลักษณ์ที่ใช้แทนจำนวนจริง ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เรานับ 1 2 3 เราก็เลยกำหนดสัญลักษณ์ขึ้นมาแทนจำนวนที่เรานับนั่นเองนะคะคะ ตัวเลขที่ลูกรู้จักในชีวิตประจำวัน ที่เราเคยใช้มีตัวเลขอะไรบ้างเอ่ย ลูกๆจำได้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ มีตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขไทย ซึ่งตัวเลขไทย 1 ถึง 5 เราได้ฝึกอ่านกันไปแล้วนะคะ ในบทที่ 2 ในบทเรียนบทที่ 3 นี้เราจะมาฝึกอ่านตัวเลข6 ถึง 10 กันนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านตัวเลขตัวแรกกันเลยนะคะ 6 ไทย 6 อ่านว่า 6 หอ โอกอ 6 6 แทนจำนวนไก่ 6 ตัวนะคะ เรามาฝึกอ่านตัวเลขไทยตัวที่ 2 กันนะคะ 7 ไทย อ่านว่า 7 จอ เอ ดอ 7 7 แทนจำนวนไก่ 7 ตัวนะคะนักเรียนเห็นหรือเปล่าเอ่ย ไก่มีอยู่ทั้งหมด เท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ 7 ตัวนะคะ ต่อไปนะคะ เลขไทยตัวต่อไปคือเลข 8 นะคะ 8 ไทย อ่านว่า 8 ป แอ ด 8 8 นะคะ แทนจำนวนไก่กี่ตัวคะ เก่งมากเลยนะคะ แทนจำนวนไก่ 8 ตัวนะคะจำนวนต่อไปนะคะก็คือเลขอะไรเอ่ย 9 นะคะ 9 ไทย อ่านว่า 9 ก เอา เกา ไม้โท 9 9 ไทยนะคะ แทนจำนวนไก่กี่ตัวเอ่ย 9 ตัวนะคะ ต่อไปนะคะจำนวนเลขอะไรเอ่ย 10 ไทยนะคะ 10 ไทย อ่านว่า ส อิ บ 10 ต่อไปนะคะ แทนจำนวนไก่กี่ตัวเอ่ย ถูกต้องเลยค่ะ 10 ตัวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คนเก่งของคุณครูทุกคนนะคะ สามารถอ่านเลขไทยกันได้แล้วใช่ไหมคะ และรู้จักเลขไทยกันไปแล้วนะคะ เลขไทยในวันนี้ที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่คือเลขอะไรเอ่ย เก่งมากเลยนะคะ ก็คือเลข 6 ไทยถึง เลข 10 ไทยนั่นเองนะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้ลูกๆทำในแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ เล่มนี้เลยนะคะ และเปิดไปหน้า 52 นะคะ ถึงหน้า 53 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าวิธีการทำแบบฝึกหัดนะคะ มีวิธีการทำอย่างไรนะคะ เราไปดู หน้า 52 กันก่อนนะคะ ในข้อ 7 ไทยนะคะเรามาอ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะคะ เติมตัวเลขไทย 6 ถึง 10 ให้ตรงกับคำอ่าน ลูกๆทราบไหมคะว่าต้องทำอย่างไร นะคะ ซึ่งคุณครูนะคะ มีคำอ่านมาให้ลูกๆทั้งหมด 5 คำด้วยกันนะคะ นั่นก็คือมีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย เราอ่านพร้อมกันเลยนะคะ มีคำว่า 6 นะคะ หอ โอกอ 6 ต่อไปมีคำว่า 7 จอ เอ ดอ 7 ต่อไปคำว่า 8 ปอ แอ ดอ 8 ต่อไปคือคำว่า 9 ก็เอา เกา ไม้โท 9 และสุดท้ายคือคำว่าอะไรคะ เก่งมากเลยคำว่า 10 นะคะ สอ อิ บอ 10เมื่อลูกๆนะคะ อ่านคำอ่านได้แล้วนะคะ ให้ลูกเขียนเลขไทยเติมลงไปในช่องว่างนะคะ ช่องนี้เลยนะคะ ยากไหมเอ่ยสำหรับข้อที่ 7 ไทยนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูหน้า 53 กันเลยนะคะเรามาอ่านโจทย์ข้อ 8 ไทยกันนะคะ เติมตัวเลขไทยให้ตรงกับจำนวนในภาพ ซึ่งในข้อ 8 ไทยนะคะ คุณครูจะมีภาพมาให้ลูกๆนะคะ ทั้งหมดกี่ภาพด้วยกันเอ่ย 10 ภาพด้วยกันนะคะ ให้ลูกๆอ่านคำอ่านหน้าภาพก่อนนะคะ เมื่ออ่านเสร็จให้นับจำนวนภาพนะคะ และเติมเลขไทยลงไปในช่องว่างเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะข้อแรกก็คือ ดอกไม้นะคะ ดอ อกอ ดอก มอ ไอ ไม้ ไม้โท ไม้ ดอกไม้ แล้วเรามานับภาพนะคะว่ามีดอกไม้อยู่ทั้งหมดกี่ดอกคะ 1 2 3 4 5 6 7 มีทั้งหมด 7 ดอกนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราเติมเลขอะไรเอ่ย เก่งมากเลยนะคะ เติมเลข 7 ไทยนะคะ ลงไปในช่องว่างตรงนี้เลยนะคะนะคะสำหรับข้อ 8 ไทยยากไหมเอ่ยนะคะ ไม่ยากนะคะ เมื่อนักเรียนทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์ด้วยนะคะ มีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ทักไลน์มาหาคุณครูได้เลยนะคะ เมื่อทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ หากมีเวลาว่างนะคะ ให้ลูกๆฝึกอ่านเลขไทยนะคะ6 ถึง 10 ในหน้า 26 กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากลูกๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมเป็นเด็กดีนะคะ และตั้งใจเรียนด้วยนะคะ